สวัสดีค่ะนักเรียน มาเจอกับ Teacher จอยนะคะ กับการเรียนออนไลน์ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดกันนะคะ วัฒนธรรมไทยในภูมิภาคต่างๆ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน โรงเรียนปิดไปหลายวัน นักเรียนได้พักสมองกันเยอะเลยใช่ไหมคะ อ่า teacher ก็ได้พักสมองเหมือนกัน แต่ว่านักเรียนอย่าลืมว่าหน้าที่ของนักเรียนทำอะไรคะ คือเรียนหนังสือนะคะ เราปิดเทอมไปแล้วเราก็ต้องมีการเปิดภาคเรียนที่สองกันนะคะ วันนี้ teacher จะมาสอนนักเรียนนะคะ ในเรื่องวัฒนธรรมไทยในภูมิภาคต่างๆ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาดูตัวชี้วัดของเรื่องนี้กันนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถอธิบายความแตกต่างทางวัฒนธรรมของกลุ่มคนในท้องถิ่นได้นะคะ เอาละค่ะนักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นสี่เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องหลักของหน่วยที่เจ็ดก็คือวัฒนธรรมไทยในภูมิภาคต่างๆนะคะ อันดับแรกก็คือวัฒนธรรมของภาคเหนือนะคะ วัฒนธรรม ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะ ต่อไปวัฒนธรรมภาคกลาง สุดท้ายก็คือวัฒนธรรมของภาคใต้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในสองหัวข้อด้วยกันก็คือวัฒนธรรมทางภาคเหนือและวัฒนธรรมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่านักเรียนรู้จักวัฒนธรรมอะไรบ้าง และบอกได้ไหมว่าเป็นวัฒนธรรมของภาคใด นะคะ อ่ะเรามาดูกัน เรือนกาแลของภาคเหนือ นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะลูก ประเพณีบุญบั้งไฟของภาคอะไรคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะ การบูชา ข้าวของภาคกลางและประเพณีสารทเดือนสิบของภาคใต้นะคะนักเรียน แต่ละภาคนะคะก็จะมีวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันนะคะ เพราะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแต่ละภาคนะคะเขาจะมีสภาพภูมิอากาศนะคะที่แตกต่างกันนะ อย่างเช่นประเพณีบุญบั้งไฟของภาคอีสานนะคะ หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย เป็นประเพณีเกี่ยวกับความเชื่อขออะไรลูก ขอฝนนะคะ เพราะว่าภาคอีสานจะมีภูมิอากาศที่แห้งแล้งนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยมีประเพณีนี้ขึ้นมา แต่ว่า มีแต่ภาคอีสานนะคะ ภาคอื่นไม่มีนะ ค่ะเรามาดูนะคะวัฒนธรรมของภาคเหนือกันนะคะ ภาคเหนือนี่นะคะจะอยู่บนสุดเลยนักเรียนเห็นไหมคะที่เป็นรูปสีชมพูนะคะ นี่คือพื้นที่ของภาคเหนือนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคเหนือจะเป็นภูเขาและเทือกเขาสูงนะคะ สลับกับที่ราบแคบๆนะคะ อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและมีวัฒนธรรมในด้านต่างๆมากมายเลยนะคะ เราจะมีอยู่นะคะหกหัวข้อด้วยกันที่เราจะเรียนในอของวัฒนธรรมภาคเหนือก็คือหนึ่งด้านที่อยู่อาศัย ด้านการแต่งกาย ด้านอาชีพ ด้านภาษา ด้านอาหาร และด้านความเชื่อและประเพณีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในด้านที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ ค่ะนักเรียนสำหรับ ด้านที่อยู่อาศัยนะคะของภาคเหนือ นิยมใช้ไม้ในการสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็มุงหลังคาด้วยกระเบื้องดินขอนะคะ มีหน้าต่างเล็กๆเพื่อป้องกันลมหนาว บางหลังก็จะมีกาแลที่ยอดบนหลังคานะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ นี่คือกาแลนะคะเขาเรียกว่าอันนี้เป็นคืออ่าอยู่ในภาคเหนือเขาก็จะสร้างบ้านที่เป็นสูงนะคะ ยกสูงแล้วก็มีกาแลนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของภาคเหนือนะคะ ต่อมานะคะในด้านการแต่งกายนะคะ เนื่องจากว่าภาคเหนือเนี่ยมีสภาพอากาศหนาวเย็น เครื่องแต่งกายก็จะมีความหนาและนิยมใส่เสื้อผ้าหลายชั้นนะคะ มาดูนะคะ เสื้อผ้าที่ผู้หญิงใส่กันผู้หญิงมักสวมเสื้อแขนยาวคอกลมหรือว่าคอจีนนะคะ นุ่งผ้าสิ้นยาว มีผ้าสบายทับดังตัวอย่างนี้เลยนะคะ อย่างน้อยใส่เสื้อ เสื้อแขนยาวนะคะ ก็จะป้องกันความหนาวได้ใช่ไหมคะ อ่านะคะ นี่คือเป็นเสื้อผ้า แล้วก็มีผ้าซิ่นนะคะผ้าสบายเป็นวัฒนธรรมของภาคเหนือนะคะเกี่ยวกับการแต่งกาย ส่วนผู้ชายนะคะนักเรียนมาดูผู้ชายนิยมนุ่งกางเกงสามส่วนหรือสวมเสื้อหม้อห้อมนะคะนักเรียน นี่เป็นอย่างนี้เลยนะคะเป็นเอกลักษณ์ของภาคเหนือเลยนะคะการแต่งกายของผู้หญิงและผู้ชาย ลำดับต่อไปนะคะเราจะมาดูด้านอาชีพนะคะ คนภาคเหนือส่วนใหญ่นิยมประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะโดยจะใช้พื้นที่บริเวณที่ราบภูเขาและอยู่ใกล้แม่น้ำในการเพาะปลูกพืชนะคะพื้นที่ นิยมปลูกก็คือ อะไรคะลูกพืชพืชที่นิยมปลูกก็คือข้าวนะคะ การทำนา แบบขั้นบันไดหรือปลูกพืชที่เหมาะกับสภาพอากาศนะคะอากาศหนาวเราก็ต้องปลูกผลไม้เมืองหนาวอย่างเช่นแอปเปิลนะคะต่อมาก็ลิ้นจี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ นี่คือ ผลไม้แล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนภาคเหนือด้วยนะคะ ลำดับต่อไปก็คือด้านภาษานะคะ จากการที่ภาคเหนือนะคะมีภูมิมีอากาศที่หนาวเย็นกว่าภาคอื่นประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมจึงทำให้มีวิถีชีวิตแบบไม่เร่งรีบมากนักส่งผลให้ภาษาพูดของคนภาคเหนือมีสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือพูดช้า นุ่มนวลและมีการใช้ภาษาถิ่นเหนือหรือคำเมืองอย่างเช่นคำว่า อะไรคะลูก อู้แปลว่าพูดนะคะเจ้านะคะเจ้าแปลว่าค่ะ แล้วก็แอลแปลว่าเที่ยวไปไปเตอร์ไปแอลอย่างนี้นะคะอย่างเช่นไปชวนกันไปเที่ยวนี่เองนะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นเกี่ยวกับด้านอาหารนะคะ เนื่องจากมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นใช่ไหมคะอาหารของคนในภาคเหนือมักจะเป็นอาหารที่ให้พลังงานและสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายอย่างเช่นอะไรคะ ข้าวซอย ไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่มนะคะ หรือไม่ก็มีอะไรอีกแกงฮังเล นะคะแกงแค นะคะนอกจากนี้ยังมีอาหารพื้นเมืองอย่างเช่น ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ โอ้มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะของอร่อยอร่อยทั้งนั้นใช่ไหมคะนักเรียนเคยกินไหมลูก teacher ว่านักเรียนต้องเคยกินแน่นะคะ เอาละค่ะ มาดูด้านความเชื่อและประเพณีกันบ้างนะคะ ภาคเหนือมักจะมีความเชื่อเกี่ยวกับความเป็นสิริมงคลอย่างเช่น ในการสร้างบ้านก็จะต้องดูฤกษ์ยามที่จะตัดไม้มาเพื่อ ทำไมคะ นำมาสร้างบ้านนะคะ นอกจากนั้นภาคเหนือยังมีประเพณีที่มีลักษณะผูกพันกับธรรมชาติอย่างเช่นนะคะ การบวชป่า นะคะ ประเพณีสู่ เอาละค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้เรียนวัฒนธรรมทางภาคเหนือไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาดูในวัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูพื้นที่ของภาคอีสานนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลตรงนี้นักเรียนเห็นไหมคะอ่าจะเป็นสีน้ำตาลตรงนี้ก็คือพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็น มีลักษณะเป็นที่ราบสูงมีอากาศร้อนจัดในฤดูร้อนและหนาวจัดในฤดูหนาวนะคะ พื้นดิน ไม่อุ้มน้ำเนื่องจากมีลักษณะเป็นดินปนทรายและภาคที่มีพื้นที่กว้างนะคะ มีวัฒนธรรมที่เก่าแก่และจากการ ที่มีพื้นที่ติดต่อกับประเทศลาวทำให้มีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกับวัฒนธรรมลาวนะคะ โดยวัฒนธรรมของคนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีดังนี้ เอาละค่ะ เรามาดูกันก่อน ก็เหมือนกับวัฒนธรรมของภาคเหนือนะคะ จะมีหกด้านด้วยกัน ก็คือด้านที่อยู่อาศัย ด้านการแต่งกาย ด้านอาชีพ ด้านภาษา ด้านอาหาร และด้านความเชื่อและประเพณีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ค่ะสำหรับด้านที่อยู่อาศัยนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฤดูร้อนยาวนาน และอากาศแล้งจัดจึงสร้างนิยม จึงนิยมสร้างบ้านนะคะ จึงนิยมสร้างบ้านที่มีใต้ถุนสูง เพื่อให้ลมพัดผ่านเพื่อระบายอากาศนะคะ และมีที่ว่างบริเวณใต้ถุนเพื่อใช้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างเช่นการทอผ้าเป็นต้นนะคะ ตัวบ้านก็จะมีลักษณะเปิดโล่งโปร่งลม มีฝาปิดกั้น ส่วนที่เป็นห้องนอนและฝาด้านนอกบางส่วนนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ที่ยื่นออกมานี่นะคะเจอที่ยื่นออกมานี่นะคะ เป็นฝา นะคะแล้วก็มีระเบียงออกมานอกบ้านนะคะเพื่อที่เวลาเรามายืนตรงนี้นะคะจะได้มีลมลมเข้ามาลมมันก็จะพัดเข้ามาเข้ามาเห็นไหมคะ ส่วนส่วนข้างล่างนี้ก็จะ สำหรับทำไมคะลูกเอาไว้ ตั้งแคร่นะคะตั้งโต๊ะเพื่อที่จะได้นอนแล้วก็มีลมพัดเข้ามาหรือไม่ก็มีการทอผ้านะคะนักเรียนมีกิจกรรมต่างๆอยู่ใต้ นี้นะคะเพราะว่ามันจะไม่ร้อนนะ ค่ะนักเรียนสำหรับการแต่งกายนะคะ เนื่องจากว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีสภาพทำไมคะลูกร้อนและแห้งแล้งใช่ไหมคะจึงนิยมสวมเสื้อผ้าที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติเนื่องจากมี เนื้อผ้าที่บางแล้วก็สบายระบายความร้อนได้ดีอย่างเช่นผ้าไหม ผ้าฝ้ายนะคะสำหรับผู้ชายนะคะนักเรียนมาดู การแต่งกายของผู้ชายก็จะเป็นยังไงคะ เห็นไหมคะมีผ้าขาวม้าคาดเอวใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็เป็นการใส่เสื้อที่ทอเองนะคะส่วนผู้หญิงก็เป็นยังไง ผู้หญิงก็จะใส่ กระโปรงแล้วก็ใส่เสื้ออะไรคะลูกเขาเรียกว่าผ้าสิ้นนะคะมันจะเป็นผ้าสิ้นแล้วก็จะเป็นการใส่เสื้อผ้าที่ทอจากผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายนะคะนี่คือการแต่งกายของคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนั่นเอง นักเรียนสำหรับด้านอาชีพนะคะด้วยเหตุที่ ดินในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีลักษณะเป็นดินปนทรายใช่ไหมคะไม่อุ้มน้ำจึงนิยมทำ จึงไม่ทำไมคะจึงนิยมทำเกษตรกรรมโดยการปลูกพืชที่ต้องการระบายน้ำได้ดีอย่างเช่นปอนะคะ ฝ้ายและมันสำปะหลังทำนาเลี้ยงสัตว์ทอผ้าผลิตเกลือสินเธาว์เป็นต้นนะคะ เรียนมาดูนี่ก็คือการทำนานี่คือการเลี้ยงวัวนะคะและก็คือการทอผ้านะคะจะเป็นอาชีพของคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานบ้านเรานะคะ ค่ะสำหรับด้านภาษาของคนภาคนี้มักจะมีสำเนียงใกล้เคียงกับภาษาลาวนะคะเนื่องจากมีอาณาเขตที่ติดกันอย่างเช่นคำว่าว่าวว่าวแปลว่าอะไรคะลูกพูดนะคะ แล้วก็คำว่าแซบแซบอิหลีแซบอิหลีเดอร์แปลว่า แซบแปลว่าอร่อยนะคะเครียด นะคะเครียดแปลว่า โกรธนะคะเครียดเครียดแค้นนะคะหรือแปลว่าโกรธนั่นเอง ลำดับต่อมานะคะ ด้านอาหารนะคะ คน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนิยมรับประทานอาหารก็คือข้าวเหนียวนะคะ รับประทานกับอาหารชนิดต่างๆ เช่น ส้มตำ ไก่ย่าง ลาบ น้ำตกเป็นต้นนะคะ มีการถนอมอาหารเก็บไว้อย่างเช่นอะไรลูก ของที่มีชื่อเสียงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือปลาร้า เคยกินไหมคะ การทำปลาร้าก็คือการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนเอาปลามาหมักกับเกลือนะคะ แล้วก็เอาไว้ใส่ไว้ในไหหรือในโอ่งนะคะ หรือในกระปุกอะไรก็แล้วแต่หมักไว้หลายวันนะคะ ก็จะทำให้ตัวปลามันนิ่ม ก้างมันก็นิ่ม แล้วก็มาปรุงอาหารอร่อยอร่อย ใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ สุดท้ายก็คือด้านความเชื่อและประเพณีนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมักมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีหรือวิญญาณนะคะ เช่นความเชื่อเรื่องผีบ้านผีเรือน ผีตาผียาย นะคะ ส่วนประเพณีของภาคอีสานมักจะเกี่ยวกับการประกอบอาชีพและอิทธิพลของศาสนาอย่างเช่นนะคะ ประเพณีมาดู อ่า บุญบั้งไฟ ไหลเรือไฟ แห่นางแมวนะคะ นะคะ อย่างเช่นบุญบั้งไฟนี่ก็คือการพิธีแบบขอฝน แห่นางแมวก็เกี่ยวกับการขอฝนนะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของภูมิอากาศถูกไหมคะลูก เพราะว่า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานเนี่ยจะมีอากาศที่แห้งแล้งนะคะ ดังนั้นก็จะทำให้มีความเชื่อต่างๆนะคะ เป็นประเพณีที่เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยนะคะ เอาละค่ะ เราได้เรียนไปใช่ไหมคะ เกี่ยวกับอะไรคะ วัฒนธรรมของภาคเหนือและวัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกันใช่ไหมคะ ทั้งหมดมีกี่ด้านจำได้ไหมลูก หกด้านด้วยกันใช่ไหมคะ มีด้านอะไรบ้างคะ ด้านที่อยู่อาศัย ด้านการแต่งกาย ด้านอาชีพ ด้านภาษา ด้านอาหาร และด้านความเชื่อและประเพณีนะคะ ในแต่ละภาคนะคะ วัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่นี่ก็ขึ้นอยู่กับอะไรคะลูก ภูมิอากาศใช่ไหมคะ ของแต่ละ ภาคนะคะมีความแตกต่างกันอย่างเช่นภาคเหนือมีอากาศหนาวภาคอีสานทำไมคะลูกมีอากาศร้อนนะคะดังนั้นประเพณีไม่ว่าจะเป็นด้านประเพณีหรือว่าด้านอาหารนะคะหรือด้านการแต่งกายเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ เอาละค่ะ เราได้เรียนจบไปสองภาคแล้วนะคะภาคเหนือกับภาคอีสานนะคะดังนั้นวันนี้ teacher ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหนึ่งหน้านะคะหน้าที่เก้าสิบห้าแล้วก็ให้ส่งในไลน์ส่วนตัว teacher จอยเท่านั้นนะคะเดี๋ยวที่ใครส่งมา teacher ก็จะตรวจให้นักเรียนนะคะ แล้วอาทิตย์คลิปหน้านะคะคลิปหน้า teacher จะมาสอนของภาคยังเราเหลืองเหลือภาคอะไรคะลูกภาคกลางกับภาค ใต้นะคะอ่าให้นักเรียนไปดูหรือว่าไปอ่านทบทวนก่อนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ